วันนี้นะคะ วันนี้จะพามาบุกคลัง ของคุณครีมเขาที่แบบขายดีมากแบบ
ใช่ไหมคะไหมคะ
เดือนนี้ขายไปกี่กล่องแล้ว
เดือนที่แล้วกำไรล้านกว่า
เดือนที่แล้วกำไรล้านกว่า แม่เจ้า
กดตังมาเมื่อกี้
มันสั่งของอ่ะ
ไม่ใช่เต้นจะเต้น
มันสั่งของทุก3 วันเลยอ่ะ ทุกคนโกโก้กาแฟขายดีมากโปรเจกต์ แคลเอส กินดีขายดีมาก อันนี้คือหุ่นแม่ค้านะคะ
ขายดีมากคนแพ็ค5 คน
พูดดังๆพูดดังๆ
คนแพ็คตอนนี้5 คนต้องจ้างคนเพิ่มแล้วก็แบบเอาระบบเอาอะไรเข้ามาแบบจัดการสต็อกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสต็อกไม่ทัน
แล้วบริษัทตอนนี้ก็คือของหมดไม่ทำกันแต่พาไปดูคลังนะคะ นี่คลังเขา นี่เลย
มันเยอะกว่านี้อีกแต่มันจะหมดแล้ว
อันนี้คือมันจะหมดแล้ว อันนี้คือของมึงวางเต็มเลยแต่มึงบอกมึงจะหมดกูงงมาก
มันหมดแล้ววันนี้ก็คือหมด
เขากำลังจะแพ็คนะ
คำว่าหมดคือวันนี้คือหมด
มันอยู่อย่างนี้ มันอยู่ตรงนั้นแบบ
วันละ1,000 กว่ากล่องอะไรเงี้ยแล้วก็ครีมมันจะขายโกโก้ดีแต่ว่าครีม แต่กาแฟอะครีมมากินดีเหมือนกัน
ชอบกาแฟรส
อ่ะชอบกาแฟแต่ขายโกโก้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าฐานลูกค้าอะไรอย่างนี้แหละเนาะ
ใช่
น้องใคร อยากลองค่ะให้คุณอยากลองหน่อย
ใครอยากลองอ่ะคือมันลดทั้ง2 ตัวแต่เราแค่เลือกว่าเราอยากกินอะไรแต่บางวันอ่ะเช้าเรากินกาแฟตอนเย็นเราก็กินโกโก้อะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนอนไม่หลับอะไรเงี้ยไม่จริงนะคือไม่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ
หมุนไปทีนึง เมื่อก่อนอ่ะเขาใส่อะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้วดูแน่นไปหมดเลยตอนนี้ใส่แล้วแบบดูแบบดูดิมันแบบอย่างเงี้ยทุกคนมันอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันแน่นอ่ะ
ดู
กล่องเดียวหมดแล้วอ่ะ
รู้แล้วบัฟมากเลยข้างหลังอะไรก็จะหมดอะไรก็จะหมดไปหมด ยังไงอยากลองไปรีบไปลองนะคะ ดีมากแคลเอสเดี๋ยวชาไทยกำลังจะคลอดแล้วนะคะ
ขอเดือนละ5 ล้านได้ปะ
ขายเดือนที่แล้วกำไรเท่าไหร่พูดอีกทีหนึ่ง
ล้านกว่า
เดือนที่แล้วกำไรล้าน
ไม่ได้โม้นะไปกดตังค์มาเมื่อกี้จริงๆ
โอ้ยขนลุกอ่ะขนลุกเลยรวยเดือนนี้2 ล้านไปเลย ฉันขอสัก30 ล้านเดือนนี้